คนที่ได้กลายเป็นเทพในตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคแรก ในตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคแรกนั้น มีคนที่ได้กลายเป็นเทพอยู่ทั้งหมด 11 คน ได้แก่ 1. ถังซาน ถังซานนั้นได้สืบทอดเทพ2องค์คือ เทพสมุทรและเทพอชูรา ซึ่งเทพสมุทรเป็นเทพขั้นหนึ่งและเทพอชูราเป็นราชันเทพ เทพขั้นหนึ่งและราชันเทพนั้น มีสิทธิพิเศษก็คือ สามารถพาครอบครัวขึ้นไปได้2คน ถังซานเลือกพาครอบครัวขึ้นไป2คนก็คือ ถังห้าวและอาหยิน ซึ่งทั้งสองคนนั้นตอนขึ้นไปตอนแรก กลายเป็นเทพไร้ตำแหน่ง หรือก็คือ เทพไร้ตำแหน่งนั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้หมื่นปี ต่อมาถังห้าวได้กลายเป็นเจ้าผู้ครองพิภพของดาวเทียนโต ซึ่งเป็นเทพระดับ2ส่วนอาหยินได้กลายเป็นต้นไม้แห่งชีวิต ซึ่งก็เป็นเทพระดับ2เหมือนกัน คนที่ 4 เสียวอู่ เสียวอู่นั้นได้เป็นเทพขั้น2ก็คือ เทพธิดากระต่าย แต่เสียวอู่จะมีความสามารถพิเศษกว่าเทพขั้น2คนอื่น คือสามารถใช้ได้ทั้งพลังของเทพอชูราและพลังของเทพสมุทร เนื่องจากมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับถังซาน เลยทำให้สามารถใช้พลังของทั้งสองเทพที่ถังซานมีได้ คนที่ 5 จูจูชิง จูจูชิงได้กลายเป็นเทพแห่งความเร็ว ซึ่งเป็นเทพระดับ2 เนื่องจากนางสามารถผ่านบททดสอบของเทพแห่งความเร็วมาได้ คนที่ 6 นิ่งหลงหลง นิ่งหลงหลงได้รับเลือกจากเทพธิดาเก้าสี ซึ่งเป็นเทพขั้น2อยู่แล้ว หลังจากนิ่งหลงหลงทำบททดสอบผ่าน นิ่งหลงหลงได้กลายเป็นเทพธิดาเก้าสีแทน คนที่ 7 อ้าวซือขา อ้าวซือขาได้ทำบททดสอบเทพแห่งอาหาร ซึ่งเป็นเทพระดับ2และสามารถผ่านบททดสอบมาได้ คนที่ 8 ใต้มู่ป่าย ใต้มู่ป่ายได้ทำบททดสอบของเทพขั้น2ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นเทพอะไร แต่หลังจากมู่ป่ายได้กลายมาเป็นเทพขั้น2แล้ว เขาได้รับฉายาว่าเทพสงคราม คนที่ 9 หม่าหงจิ้น หม่าหงจิ้นนั้นเป็นเทพขั้น2แต่เดิมทีแล้วเขาสืบทอดเทพขั้น1คือ วันแคนเทพเจ้าแห่งไฟ แต่ไม่สามารถผ่านบททดสอบได้ เนื่องจากเขาไม่ได้ตั้งใจฝึกฝนตั้งแต่แรก เลยไม่สามารถผ่านบททดสอบของเทพขั้น1ได้ และไม่สามารถพาเสียงเสียงขึ้นมาในแดนเทพได้ หลังจากไม่ผ่านบททดสอบเทพขั้น1เขาเลยกลายเป็นเทพขั้น2ก็คือเทพฟินิกซ์ คนที่ 10 ปีปีตง ปีปีตงนั้นได้ทำบททดสอบของเทพรากสด ซึ่งบททดสอบที่นางทำนั้นไม่แน่ชัดว่ามีบททดสอบอะไรบ้าง แต่นางสามารถทำบททดสอบได้สำเร็จและกลายเป็นเทพ แต่เนื่องจากนางได้เสียชีวิตในภาคแรก จึงไม่รู้ตำแหน่งเทพที่แน่ชัดว่าอยู่ตำแหน่งเทพระดับอะไร คนที่ 11 เชียเหรินเซีย เชียเหรินเซียนั้นทำบททดสอบของเทพทูตสวรรค์จนสามารถบรรลุเป็นเทพได้ แต่เนื่องจากนางผ่านพลังทั้งหมดในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับถังซาน จึงทำให้นางตกไปอยู่ระดับที่ 89 และไม่สามารถขึ้นมาถึงระดับที่ 90 ได้อีกตลอดชีวิต ซึ่งพลังของเทพทูตสวรรค์นั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ระดับเทพขั้นที่เท่าไหร่ เพราะว่าในดินแดนเทพนี้ไม่มีตำแหน่งเทพทูตสวรรค์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ได้ขึ้นเป็นเทพในภาคแรก หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ